สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับช่องครูโจ Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณออนไลน์นะครับ วันนี้พบกันที่หน่วยที่2นะครับ การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาป .6 นะครับ เรื่องการเขียนอัลกอริทึมเพื่อสั่งงานคอมพิวเตอร์ครับ เนื้อหาอัลกอริทึมจะเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยครับ เลยครับ ครับการเขียนอัลกอริทึมเพื่อสั่งงานคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็มาเรียนรู้ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆของอัลกอริทึมนะครับ ความหมายและการทำงานของอัลกอริทึมนะครับว่า เราจะเขียนผังงานลักษณะใดเป็นแบบใดนะครับ สัญลักษณ์แรกก็คือ สัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับวงรีตัวนี้นะครับ สีเหลืองนะครับ ชื่อว่าเริ่มต้นและสิ้นสุดนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์นี้คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของผังงานเวลาจะเขียนอัลกอริทึมนะครับ เวลาจะเขียนทุกครั้งเลยก็จะมีเริ่มต้นและสิ้นสุดนะครับ ตัวที่2ก็คือสัญลักษณ์ที่2ก็คืออะไรครับ ลูกศรแสดงทิศทางนั่นเองนะครับ ลูกศรแสดงทิศทางนะครับ ก็คือการทำงานทิศทางขั้นตอนการทำงานนะครับ ตามทิศทางของลูกศรนะครับ จะทำงานตามลูกศรนะครับว่าจะไปในทิศทางใดซ้ายขวาขึ้นหรือลงนะครับ ก็ตามทิศทางของลูกศรเลยนะครับ สัญลักษณ์ต่อไปนะครับเป็นรูปเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมนะครับ สีเขียวนี้ก็คือปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ คำว่าปฏิบัติงานก็คือจุดที่มีการปฏิบัติงาน ให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเขียนอัลกอริทึมก็จะเป็นการเขียนผังงานว่าจะสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไรนะครับ ตัวต่อไปก็คือ รับข้อมูลนะครับ เป็นเหมือนกับสีม่วงนี้นะครับ รับข้อมูลก็คือจะเป็นจุดที่จะนำข้อมูลนะครับ เข้าจากภายนอกนะครับ หรือเอาข้อมูลนี้มาจากภายนอกนั่นเองนะครับ ก็คือจะ ทำให้ข้อมูลนั้นมาจาก ภายนอกโดยสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ รับข้อมูลตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับสัญลักษณ์ต่อไปก็คือ สีฟ้านี้ชื่อว่าแสดงผลทางจอภาพนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นใช้แสดงผลออกทางจอภาพนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปครับ ก็คือการตัดสินใจนะครับ ในการเขียนอัลกอริทึมหรือการเขียนผังงานนั้น จุดนี้ก็คือจุดที่จะต้องเลือกปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในการตัดสินใจนะครับในการเขียนอัลกอริทึมนะครับ ตัวต่อไปก็คือจุดเชื่อมต่อผังงานนะครับ ก็คือจุดเชื่อมต่อของผังงานให้ เพื่อใช้ให้ผังงานนั้นมีความดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ที่ มีส่วนที่เป็น สัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับในการเขียนอัลกอริทึม แบบผังงานนะครับ คุณครูเชื่อว่า นักเรียนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว จะสามารถเข้าไปทำแบบทดสอบที่คุณครูฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่านักเรียนต้องทำได้ทุกคนเลยนะครับ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นะครับ และที่สำคัญก็คือนักเรียนอย่าลืมนะครับ อยู่บ้านก็รักษาสุขภาพร่างกายของนักเรียนด้วยนะครับ ห่างไกลจากโรคโควิด -19 นะครับ ถ้าเกิดดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนักเรียนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามคุณครูด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ นักเรียนก็รอติดตามรับชมได้นะครับ ทางช่องครูโจ Channel นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ